สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
Wènwěr วันนี้นะคะ เราจะมา react เพลงของวง 4EVE นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คืออย่างนี้ spoil มานานนมมาก แต่ก็คิดว่าไม่น่าพ้นหรอกโดนไปนิดๆใน TikTok คือเยอะมากจริง
ฉันไม่รู้ว่าฉันพ้นหรือเปล่าแต่ฉันน่ะก็เหมือนยังไม่เคยเห็นนะ
ไม่มั่นใจใช่ไหม ก็ไม่มั่นใจว่าเธอจะเคยฟังไปแล้วยัง แต่เอาเป็นว่า
ไอรอช้าค่ะ
ต้องไปเพราะว่าดูจากดีชุดคือแซ่บมากไปจ้ะ
คือเห็นช่องอื่นเขาดูไปหมดละ
เออ ดูดิ โจลิน
สวยอ่ะ โอ้โห
โอ้ยไม้แซ่บมาก อือหือ
ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น ผมสูงผิวขาวผมดำขี้เล่นคุยเก่งเอาใจ like to have fun เป็นได้ไหมหากว่าฉันไม่เป็นตามนั้นแต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่าง
ฉันน่ะไปอ่านมา คอนเซปต์ของ MV เนี้ยเหมือนแบบเป็นตัวแทนจากกิเลสอะกิเลสทั้งเจ็ดอะ
อืม
ที่แบบมีความหิวอะไรประมาณเนี้ย
ความอยากความต้องการ
อืม เออ feel ประมาณนั้นอะอืม
ในต่างๆใช่ไหม ไม่ค่อยเคยเห็นอาไอเห็นมา
ไม่เคยเห็นอะ <laughs>
รับรองจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง
ที่เป็นชื่อ
ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอได้ไหมแม้จะไม่ตรง
ฮันน่า
เขาสวยเนาะ
สวยมากดูดิ
จะบอกไงดีอะชุดเซ็ตต่างๆอะที่เขาทำอะมันทำออกมาดูดีมาก
ใช่
สวยมากเลยอะ
อืม
อาจจะดู fierce ไปแต่งตัวมีลุคมีสไตล์มองดูเธอที่ไม่เหมือนใครและไม่ค่อยตรงกับภาพที่เธอนั้นวาดเอาไว้แต่ Don't judge the book by the cover แค่มองภายนอกแล้วก็ call it over
โจลินสวยมากเลยอะ
ลองจะรู้ว่าฉันนั้นเป็นไงเพราะว่าความรักสุดท้ายแล้ว
แบบสวยอะ
ใช่ไหม ใช่โรงเรียนไหม
เหมือนแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้มี feel คล้ายอะ
สวยอ่ะ
สวย สวยมากอะ
โอ้โห
ให้ฉันได้เป็นข้อยกเว้นของเธอ
อะไร The best อะ
You serve the best celebrating อะไรอ่านไม่ทันอะ Just like human
แค่เธอได้ลอง จะเห็นความจริงที่ฉันเป็น
Successful ประสบความสำเร็จ
'Cause no matter when โอ้ฉันมันรักเธอไม่เคยเว้น
Earn it แปลว่าอะไรวะ Happy me time อ๋อแบบมีเวลา
ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น ไม่เคยเว้น โอ้ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
จริงแปลว่า บาดแผลอะไรปะวะและแรงอะไรประมาณนี้ จริง สวยอ่ะ
แต่เราแอบคิดว่า ชุดที่เต้นอะ มันแซ่บแหละมันสวยแหละแต่ว่า มันดูคนละมูดกับเพลงนิดนึง
เออเออ
นึกออกใช่ป่ะ มัน
นึกออก มันดูขัด
นิดนึงอะ
นิดนึง
เออ
แต่
แต่ตรงอื่นไม่มีนะคือเพราะว่าตรงอื่นเรารู้สึกว่ามันโอเคมันได้เพราะมันก็เป็นเรื่องราวที่เขาต้องการจะสื่อแต่ว่าที่เต้นรวมกันอีที่เป็นผนังปูนเปลือยที่เป็นภาพ <laughs> ที่เป็นภาพปกอ่ะเออนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าแบบมัน
เซตแรกที่เปิดเออ
แค่นิดเดียวอ่ะ ไม่รู้สิคือถ้าอย่างนั้นถ้าชุดเต็มขนาดนั้นแล้ว อยู่ตรงนั้นมัน แล้วก็เพลงมัน
อาจจะไม่ได้แนวหมายถึงว่าเนื้อเพลงกับ ชุด
เนื้อเพลงทำนอง
เออเออ
กับตัวชุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่สวยชุดก็สวย
ใช่แต่ชุดอะสวยจริง <laughs> คือแบบว่าเออน้องๆใส่ก็คือสวยการแต่งหน้าทุกอย่างไม่ว่าจะเซตไหนอะใช่น้องสวยอันเนี้ยจริง
ใช่ใช่ แต่ก็แค่เออ
แต่ก็ เออแค่ตรงนั้นแต่นิดนึงรู้สึกว่าแบบ ถ้าอย่างนั้นก็ฟาดไปเลยแม่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่เราไม่รู้ว่าบางทีชุดนี้มันอาจจะแบบ
คือเออ continue ไปเพลงอื่นหรือเปล่าเออก็มีความเป็นไปได้
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเพลงอื่นๆของน้องที่จะปล่อยมาอาจจะมีความแบบแซบ แซบเลยฟาดเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าใช
ใช่ เพลงรองไงเรายังไม่ได้ฟังเพลง่รองอันนี้มันเป็นเพลงหลักเขาอาจจะแบบ
เออแล้วเพลงรอเขาปล่อยอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าด้วยประเด็นอะ ก็ต้องลองหาดูก่อน
คือตอนนี้อาจจะยังไม่ปล่อยแต่เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะปล่อยเพราะปกติ 4EVE ก็จะปล่อยมา
เออ ใช่ใช่ตอนนี้ยังไม่มีแต่คิดว่าน่าจะมีเพลงรองแหละ
มาหลายเพลง อืม
คือเราไม่ได้ดูทีป๊อปด้วยไงเราก็เลยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า
อ่า
อืม
นั่นแหละแต่โดยรวมคือเพลงดี ติดห
ใชู่
MV ก็ทำดีเซตเซิร์ตน้องๆสวยมาก พูดเลยสวยสวยแบบโคตรสวย
ใช่ สวยแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยเฮ้ยเลยอะ
แล้วว่า costume ทำดีเนี่ยเขารู้สึกแบบ
ใช่ใช่ใช่
ทุกเซตอะน้องแบบแต่งชุดที่แบบเออสวยอะไรเงี้ย
แต่ว่าความหมายแต่ละอันอะที่แบบกิเลสความหมายของกิเลสแต่ละอันก็คือแบบอู้แรงอยู่นะถ้าแบบไปอ่านดูอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงข้อยกเว้นก็ไปฟังกันนะคะ
ใช่ก็ลองไปฟังกันดูเนาะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย